สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะที่ค่ะหนองค้าน้อยนะคะ ชมการนะคะจับปลาการกุศลนะคะค่ะ มาชมกันนะคะ มาชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้นะคะพิกัดอยู่ที่สรศรีนะคะ เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ชมนะคะค่ะจับปลาการกุศลนะกำนันก็มาร่วมด้วยนะคะ วันนี้นะคะค่ะ ก็มา กำนันแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะกำนันก็อยู่ที่บ้านสร้างแก้วนะคะ ก็วันนี้นะคะร่วมค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบหนองนะคะ วันนี้นะคะ จะไปตามหาคนหมานนะคะจับปลาหมานหมานนะคะ ไปเลยเด้อเตรียมได้ไหมหมานไหมค่ะ บรรยากาศที่รอบน้องนะคะ วันนี้นะคะ ตามหาคนหมานนะคะ ยังไม่ได้เจอนะคะ แต่เช้าวันนี้เจอหนึ่งคนนะคะค่ะนี่ทำอะไรนะดูนะคะ ดูคนให้กำลังใจนะคะ ติดขอบนะคะ ติดขอบน้องเลย ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ พาชมบรรยากาศรอบหนองนะคะ วันนี้มาตามหาคนหมานนะคะ โอ้ลมมากเลย อยู่ได้อะไร ได้อะไรน่ะปลาได้ปลาโอ้ยหมานไหมนายเอ็นหมานไหมหมานไหมโอ้ยหมานอยู่ครับค่ะคุณนานะคะ ก็ทำงานอบตนะคะ อยู่ที่บ้านว่านนะคะ <laughs> ค่ะบาทละ60 บาทนะคะ ลงจับปลาวันนี้นะคะจับปลาการกุศลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะสรศรีหมู่13นะคะสรศรีหมู่8 <laughs> นึกว่าปลาช่อนใช่ไหมคะไม่ค่ะ ค่ะวันนี้มาร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านว่านนะคะบ้านว่านหมู่5บ้านว่านหมู่11นะคะท่างามนะคะหนองลำพุกสรศรีหมู่13นะคะห้วยน้ำเที่ยงจำปาดงนะคะค่ะจำปาดงแล้วก็ นายมโคกกองนะคะนาดอกไม้นะคะ วันนี้นะคะพิกัดนะคะที่สรศรีเรานะคะค่ะท่านกำนันก็มาร่วมชมด้วยนะคะ ผู้ใหญ่จงใส่กลับไปทานข้าวนะคะ ยังไม่ทานข้าวเช้านะคะค่ะ ประมาณนี้บรรยากาศนะคะ ถึงจะหนาวแต่ก็ยังมีนะคะ แต่อันนี้หนาวนะคะ ลงไม่ได้นะคะ แต่คนใจรักจริงๆนะคะ รักในการนะคะ หาปลาแบบนี้นะคะ ถึงมา เดี๋ยวนะคะ มาลุ้น มาลุ้นว่าน้าเอ็นจะได้ไหมนะคะ มาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นก่อนนะคะ เรารอลุ้นก่อน ตรงนี้มันร่มนะคะ มันจะอยู่ร่มและอยู่แดดนะคะ จะพอดี ถ้าแดดไปก็เหมือนจะวินๆนะ ลมด้วยนะคะ สะดุ้งใหญ่นะ ฝั่งโน้นหมานไหมเนาะ นึกว่าใครนะคะ คุณครูนี่เอง มา มา มาค่ะ มันมาแล้วนะคะ ว้าย นึกว่าผู้ใดนะ อาจารย์นี่เองนะคะ เป็นไง เป็นไงคะอาจารย์
ของแท้ครับ
โอ้ย ของแท้ ของแท้ โอ้ สัมภาษณ์ เป็นไงบ้างคะคุณครู สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ เหนื่อย โอ้ บาทละ 60 บาทนะคะ บาทละ 60 บาท สุดยอดเลยนะคะ หมานมานะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งตัว ได้เฮแล้วนะคะ หนึ่งตัวแล้ว รอเฮอีกนะคะ รอเฮนะคะ ป้า แสดงว่าไม่ได้ธรรมดา คุ้มแล้วอาจารย์ บาทละ 60 บาท พอกลับบ้านได้
เยี่ยม
เยี่ยม ค่ะ
เหนื่อยเหลือเกิน
ค่ะ อาจารย์ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่บ้านพุทธรักษานะคะ ค่ะ เป็นบ้านค่ะ
ทุกปีครับ
เดียวกันแต่ว่ามาลงแขก
มาทุกปีครับ
มาทุกปีนะคะ มาทุกปี เรามารอเฮกันนะคะ ต่อไปนะคะ รอครึ่งวันแล้วนะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ ได้แล้ว ได้เฮหนึ่งครั้งแล้วนะคะ รอ รอนะคะ มันเป็นอะไรเหรอ
ตาครับผม
โอ้ มันตาบอด โอ้ย ไหวเหรอ
ไปอีก
แส ค่ะ พอดีหลานนะคะ บอกว่ามันตาบอด ก็คุยกันเล่นนะคะ ค่ะ คุยกันนะคะ หยอกล้อกันเล่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ รอลุ้นอีกนะคะ รอลุ้น รอมีเฮนะคะ ถ้ามีเฮก็แสดงว่าได้ปลานะคะ รอชมนะคะ ว่าใครจะเฮนะคะ ครั้งต่อไป อันนี้คุณครูได้นะคะ หนึ่งตัวนะคะ ค่ะ รอเฮนะคะ นี่รอเฮก่อนนะคะ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วนะคะ คุ้มแล้วคุณครูกลับบ้านเลยนะคะ 60 บาทนะคะ หนาวแล้ว
ยังบ่เต็มข้อง
ยังไม่เต็มข้อง โอ้ บาท 60 บาท เออ จะเอาเต็มข้องไหมคะ โอ้ เอาแหมากี่ผืนคุณครู ห้าผืน มาจ่ายอีกเลยนะ เขาบอกว่าบาท 60 บาท ใช้แหได้แค่ผืนเดียว จ่ายมาอีกเลยนะ <laughs> ค่ะ บาทละ60 บาทนะคะ กับแฮนประมาณหนึ่งพื้นนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มารอลุ้นต่อไปนะคะ ถ้าลุ้นนายเอียนนี่แหละจะได้หรือไม่ได้นะริมเนี่ย คนให้กำลังใจเยอะมากเลยนะคะ คณะกรรมการเราเองนะคะ หารอเฮรอเฮ รอมีเฮนะคะ รอมาจะเที่ยงแล้วนะคะ ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็จะได้ไปทำงานนะคะ รอก่อนนะคะ ค่ะ ประมาณนี้มีก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ติดขอบเลยนะคะ ติดขอบสระเลยนะคะ วันนี้นะคะ ติดขอบน้องนะคะ น้องข้าน้อยนะคะ วันนี้เรานะคะ ร่วมกันลงแขกนะคะ จะมารอลุ้นนะคะ ลุ้นไปแล้วปลาช่อนหนึ่งตัวนะคะ ของอาจารย์ปรเมฆนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ
มันบอลบ่เจ้าบ้าน
มารอลุ้นกัน ยังไม่ได้เฮเลยนะคะ เอาอันนี้ขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะคะดูก่อน กรรมการรอลุ้นให้กำลังใจนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ รอลุ้นรอลุ้นนะคะ รอลุ้นนะคะ เดี๋ยวมีเฮนะคะ ไหนไหนไหน โอ้ปลาขาวนะคะ รอลุ้นปลาขาวก่อนจะกลับบ้านนะคะ ฮะ ไหน
จนเมาพิษเลยฮ้อนหมด
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย น่าปลาขาวนะคะ เย้
จัดไป
จัดไปนะคะปลาขาวนะคะ บ้านไหนเนาะค่ะเนี่ยมันๆนะคะ
ไปหา FC คุณทั้งเทิงคุณตะวัน ไป
ตายได้เมื่อแล้ววันนี้ได้ปลาขาวแล้วนะ โอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยนะคะ บ้าน อยู่บ้านไหนคะอยู่บ้านไหนคะ บ้านหนองแวงนะคะโอ้มาไกลอยู่นะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะปลาขาวนะคะ FC หนึ่งตัวแล้วนะคะ ค่ะ สุดยอดสุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะ ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ หลายบ้านนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ร่วมบุญในวันนี้นะคะ ร่วมจะปาการกุศลลงแขกจะปาการกุศลที่สรศรีหมู่8เรานะคะ น้องค้าน้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ